สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาที่ข่าวกอสซิบบันเทิงจีนประจำวันที่ 26 ตุลาคมปี 2025 กันค่ะ จาก Crazy Gossip Uncle อีกแล้วนะคะ ขึ้นฟีดตลอดสำหรับ Crazy Gossip Uncle ค่ะ ก็ชอบใบมายากๆด้วยอะไรด้วยเนาะ เรามาดูข่าวแรกกันเลยนะคะ ในที่สุด Vogue ค่ะ งาน Vogue นี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความเรียบง่ายแล้วก็ นักข่าวก็ด่ากันเนาะว่าค่อนข้างไร้รสนิยมนะคะ บอกว่าหลิวอี้เฟยนั้นเป็นพรีเซนเตอร์ของงานค่ะ คือคนที่จะต้องได้คว้ารางวัลไปครองนะคะ เธอนั้นสวมชุดโอกุตูแล้วก็มีเครื่องประดับไข่มุกด้วย โชว์รูปร่างได้อย่างน่าทึ่งเลย ที่สำคัญที่สุดนั้นหลิวอี้เฟยลดน้ำหนักลงไปเล็กน้อยด้วยค่ะ อย่างมี่คือคนที่ผมโทรมที่สุดนะคะ ในงานแล้วก็เสื้อผ้าก็ดูไม่สวย การแต่งหน้าและทรงผมก็ธรรมดา ในบริบทนี้เนี่ยเมื่อเห็นอย่างมี่และหลิวอี้เฟย ซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกโฆษณาว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยกลับจ้องมองกันอย่างดุเดือดในงานโวกครั้งนี้ค่ะ ชาวเน็ตต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานาว่าอย่างมี่ที่ถูกบดบังรัศมีนั้นเป็นคนใจแคบ และจงใจแสดงออกอย่างแข็งกร้าวเพราะความอิจฉานั่นเองนะคะคราวที่แล้วนั้นอย่างมี่เคยโปรโมทหลิวอี้เฟยนะบนปกด้วยแล้วก็ในงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ เธอกลับมาอีกครั้งเข้าใจได้ว่าเธอรู้สึกไม่พอใจ แต่เนื่องจากเธอมาอยู่ที่นี่แล้วก็ประสบกับความพ่ายแพ้แล้ว การทำพฤติกรรมที่ไม่จำเป็นเช่นนี้จะยิ่งทำให้คนอื่นนั้นเสียความสนุกและอับอายขายหน้ามันไม่คุ้มค่าเลย ก็เป็นข่าวเนาะเพื่อนๆก็เขาก็ว่ากันไปละข่าวก็สิบนะ ก็รู้ไว้ใช่ว่า ต่อมาข่าวต่อไปเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวลือว่าจ้าวลู่ซือได้เซ็นสัญญากับ Orca Entertainment แล้วได้ออกจาก Galaxy Cool Entertainment เรียบร้อยแล้ว แฟนๆหลายคนต่างก็เชียร์กันว่าในที่สุดจ้าวลู่ซือก็ออกจากบริษัทหลอกลวงแห่งนี้ไปได้แล้ว ความจริงแล้วสถานการณ์ของจ้าวลู่ซือก็ไม่ได้ดีขึ้นมากไปกว่าเดิมนักหลังจากออกจาก Galaxy Cool Entertainment และเข้าร่วมกับ Orca Entertainment ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นบริษัทใหม่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Greater นะคะ Alibaba Greater Entertainment ของ Alibaba แล้วก็ Alibaba นั้นก็เคยนะคะถือหุ้นใน Galaxy Cool Entertainment มาก่อนด้วย ในช่วงเวลานี้จ้าวลู่ซือก็ต้องจ่ายค่าเสียหายจำนวนมาก เนื่องจากการถูกระงับงาน แล้วก็ทั้งจากทางธุรกิจและก็การถ่ายทำค่าเสียหายที่ตกลงกันไว้อาจจะดูไม่มาก แต่เมื่อนำมารวมกันแล้วกลับกลายเป็นเงินจำนวนมาก เมื่อรวมกับค่าเสียหายที่ตกลงกันไว้ของบริษัทแล้ว มีรายงานว่าสูงถึงนะคะ4หลักก็คือ ถึง400 ล้านหยวนด้วยกันนะคะ เพราะว่า Galaxy Cool นั้นพึ่งพาจ้าวลู่ซือเพื่อความอยู่รอด หากปราศจากงานของเธอเนี่ยพวกเขาก็ไม่สามารถชำระหนี้ก้อนโต ที่เธอก่อขึ้นจากการผิดสัญญาได้ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรวมสัญญาของศิลปินแล้วก็หนี้สินทั้งหมดเข้าด้วยกัน แล้วส่งมอบให้กับบริษัทแม่ไปนะคะ เหมือนกับอาคารที่สร้างไม่เสร็จซึ่งล้มละลายไป แล้วก็ท้ายที่สุดตกเป็นของรัฐวิสาหกิจ อย่างไรก็ตามเนี่ยฝ่ายกฎหมายของบริษัทแม่ก็ไม่ได้ลังเลใจเลย โดยวางเงื่อนไขที่เข้มงวดไว้หลายอย่างเพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้เธอนั้นสติแตก ซึ่งเท่ากับปิดกั้นช่องทางในการดำเนินการใดๆค่ะ จ้าวลู่ซือเองก็ต้องพึ่งพาการสร้างละครนะคะ แล้วก็การสนับสนุนนักแสดงหน้าใหม่เพื่อชำระหนี้ของเธอด้วย อันนี้ก็เป็นข่าวจาก gossip ซุบซิบเนาะ จริงๆเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครรู้เพื่อนๆ เป็นข่าว gossip อะต่อมาค่ะ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าลู่หานเดินทางไปพบแพทย์ที่ญี่ปุ่น เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเขา มีข่าวลือแพทย์สะพัดว่ากวนเสี่ยวถงได้ลาพักงานจากทีมงาน เพื่อบินไปญี่ปุ่นนะคะ ไปพบกับลู่หานค่ะ ซึ่งก็บ่งชี้ว่าทั้งคู่อาจจะกลับมาคืนดีกัน แต่ตอนนี้ข่าวลือนี้ถูกหักล้างไปแล้วนะคะ กวนเสี่ยวถงนั้นเคยอยู่ที่จีนแล้วก็บอกว่าไม่เคยไปญี่ปุ่นเลยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นทัศนคติของกวนเสี่ยวถงเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของลู่หานนั้นไม่มีการตอบสนองใดๆ สงบนิ่งมากๆ แสดงให้เห็นว่าเธอตั้งใจแน่วแน่ที่จะก้าวต่อไปนะคะออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวนะคะกับลู่หานอีกต่อไป ดังนั้นลู่หานจะเข้ารับการผ่าตัดและพักผ่อนอย่างไรก็ไม่เกี่ยวกับเธอค่ะ แต่ว่าก็มีแผนนอกกำหนดการของคุณลู่หานนะคะ เท่าที่แอดวานได้ข่าวมาก็คือ เขาจะเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็พักผ่อนหลังจากงานคอนเสิร์ตเสร็จสิ้นลงนั่นเองค่ะตลอด 7 ปีที่ผ่านมานะคะ ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมาบ้าง ข่าวเลิกเลิกหายหายกลับมาก็หลายครั้งค่ะ แต่เหตุผลที่ยังไม่เลิกลากันก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่สูงมากเลยนะคะ ทั้งคู่อาจจะมีการรับงานอะไรไว้ด้วยกัน ก็นักข่าวกอสซิบก็บอกเอาไว้ กวนเสี่ยวถงนั้นไม่ชอบที่ลู่หานขาดความทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็หน้าตาไม่ค่อยดีเมื่อเทียบกับในช่วงแรกๆ ก็คือลู่หานไม่ค่อยดูแลตัวเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ทางครอบครัวของกวนเสี่ยวถงยังเชื่อว่าความสัมพันธ์ของเธอนั้นเป็นอุปสรรคต่ออาชีพการงานด้วย แล้วก็ทำให้เธอไม่สามารถโปรโมทนะคะในฐานะคู่รักได้อีก ทุกคนก็รู้ดีว่าครอบครัวของกวนเสี่ยวถงนั้นนะคะ ยากลำบากเพียงใด การคืนดีกันในตอนนี้ยังเป็นไปได้ยากมากค่ะ เนื่องจากความสัมพันธ์ในช่วงแรกของพวกเขานั้นก็เริ่มต้นอย่างไม่น่าอภิรมย์นักนะคะ ก็เข้าใจได้แหละตอนแรกก็เนาะครอบครัว แต่จริงๆทั้งคู่เขาก็มีอันจะกินอยู่แล้วเนาะครอบครัวทางบ้านของพวกเขา แต่ก็เข้าใจได้คือ <laughs> ครอบครัวของคุณกวนเสี่ยวถงเนาะแซกกวนเนี่ยเขาเป็นเชื้อพระวงศ์เคยเป็นแบบอดีต มีความเป็นเชื้อพระวงศ์ของราชวงศ์ชิงมาก่อนโน่นนี่สืบเชื้อสายมา เขาอาจจะมีอีโก้อะไรบางอย่างก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงเงินทอง ครอบครัวตระกูลลู่ของลู่หานก็รวยไม่แพ้ใครนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ